โรงเรียนบ้าน Nongphaidusit Channel เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เป็นโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School ภายใต้กลุ่มมิตรผล และยังเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่ตำบลกุดกว้าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนางดารุณีศรีบุรินทร์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 20 คน จำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 200 คน โรงเรียนบ้าน Nongphaidusit Channel ได้ดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 โดยนำเสนอผลการดำเนินงานตามลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาสำหรับปีการศึกษา 2565 ทั้งในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งหวังค่าเป้าหมายในระดับดีเลิศ ทุกตัวชี้วัด 3. ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่ได้จัดทำขึ้น 4. ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจประเมินคุณภาพสถานศึกษา เพื่อให้คำแนะนำและปรับปรุงให้สถานศึกษามีคุณภาพตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ 5. ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน 6. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษาต่อไป โรงเรียนบ้าน Nongphaidusit Channel มุ่งจะเป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามแนวทางศาสตร์พระราชา บูรณาการเทคโนโลยี ร่วมพัฒนากับภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างผู้เรียนไปสู่วิชาชีพที่ตนถนัด และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป